ท่านนะครับได้ไว้วางใจในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ที่ได้มีการทำงานร่วมกันนะครับ ให้มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้านวิจัย ให้เกิดบริการวิชาการที่ที่จะนำไปสู่เกี่ยวกับเรื่องของการนำไปสู่ผลงาน ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เป็นทางด้านนวัตกรรมโดยเฉพาะเลยนะครับทำให้เกิดการแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนนะครับ แก้ปัญหาได้อย่างจริงนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมทำให้บริษัทเซล่านะครับ ได้ สามารถดำเนินธุรกิจแล้วก็ผลักดันสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ครับภายใต้การทำความเข้าใจในวันนี้นะครับ เอ็ม โอ ยู ที่เราจะร่วมกันนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านทราบที่มาและรายละเอียดของความร่วมมือนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าจะเป็นแนวทางที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน สิ่งที่สำคัญคือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราทำหน้าที่ในการที่จะช่วยทำให้ เกิดประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนี่คือเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับ เราก็หวังถึงผลที่ตามมาทำให้
ครับผมก็กราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิรินะครับ เป็นอย่างยิ่ง นะครับ
แพทย์นะครับ สังคมนี้ได้อย่างไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็น เรื่องใหญ่ในการขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับ ภาครัฐ เพียงลำพังเนี่ยคงไม่พอ นะครับภาคเอกชนนี่จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยให้มี
นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมี mini symposium ของนักวิจัยคนพันเองครับผม ก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
โอเคครับกล้องข้างหลังต่อเลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวขอกดไลค์นะครับทุกคน หนึ่งสองสาม โอเค
รอแป๊บนะครับรอแป๊บนะ
นะครับด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญที่เราที่เรามีนะครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยคนที่เรารักเพราะว่าจริงๆมันเกิดจากปัญหาความผิวที่แบบว่าหน้าเขาแบบแพ้ง่ายหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยหน้าก็หน้าใสนี่นาอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังที่เราทำเนี่ยจริงๆแล้วน้องด้วยเวลาการทำงานที่แบบได้พักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารแบบว่าไม่ไม่ถูกหลักบ้างในบางเวลาอะไรเงี้ยครับก็ผิวแพ้ง่ายมีผดเป็นอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่แบบยิ่งใหญ่มากๆครับในการที่จะทำเซลล่าตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ มั่นใจว่าอยากจะทำเพราะว่าได้มาคุยกับทางที่มอทีมงานวิจัยแล้วแล้วก็ที่มาที่ได้ได้เห็นแล้วแหละคือเราเจอสารสกัดตัวนี้มันเจ๋งมากๆจริงๆนะครับก็คือขมิ้นที่บอกว่าปลูกในแหล่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยดีที่สุดในโลกนะครับก็เลยแบบอยากจะเป็นเซลล่า วางแผนช่องทางการตลาดอะครับคือตอนนี้จริงๆผมกำลัง กำลังเปิดหาตัวแทนประมาณสิบกลุ่มประมาณยี่สิบคนคือเหตุผลก็เพราะว่าผมต้องการจะให้เอ่อนอกจากตัวผมตัว company แล้วที่จะสามารถส่งมอบคุณค่าแบบนี้นะครับความมั่นใจต่างๆกับทุกคนได้ก็อาจจะอาจจะยังไม่เพียงพอก็เลยต้องการ คนที่มาร่วมส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ให้กับผู้คน โปรโมชั่นนะครับมีครับมีแน่นอนจริงๆอยากติดตามในเพจของเซลล่านะครับหรือช่องทางผมก็จะแชร์เอาไว้ให้นะครับก็อยากให้ลองใช้ดูนะครับก็ ถ้าเกิด